สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่สำคัญสำหรับงานทางด้านวิศวกรรม ทางด้านงานวัดและการทดสอบทางวิศวกรรมนะครับ ซึ่งก็คือ PXI System ของ National Instrument หรือเรียกสั้นๆว่า NI นะครับ และใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ของทาง NI ชื่อว่า InstrumentStudio ที่ใช้ควบคุมและแสดงผลการทำงานของอุปกรณ์ลักษณะ modular ของแพลตฟอร์ม PXI นะครับ โดย InstrumentStudio จะทำหน้าที่เป็นหน้าต่างในการแสดงผลนะครับ Undefined Interface ที่จะแสดงหน้าการใช้งานของแต่ละเครื่องมือวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oscilloscope เป็น Function Gen โดยผมขออธิบายเกี่ยวกับระบบ PXI System แบบคร่าวๆก่อนนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆ PXI ย่อมาจาก PCI E Extension for Instrumentation นะครับในการทำงานของมันนั้นจะมีลักษณะตัว Chassis ตัว Controller หรือ Remote Card นะครับ และก็สิ่งที่เอาไปใช้งานในงานทางด้านการวัดนะครับ ก็คือตัว I/O Module ครับ โดย Chassis ก็จะเป็นลักษณะตัวโครงหลักที่เอาไว้ใส่การ์ดโมดูลนะครับหลายๆช่อง ส่วนตัว controller ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับ หรือเปลี่ยนจาก controller เป็นลักษณะ remote card เพื่อเอาคอมพิวเตอร์จากด้านนอกมาควบคุมรีโมทได้นะครับ ส่วนตัวโมดูลก็จะเป็นเครื่องมือวัดได้หลากหลายนะครับ มีให้เลือกใช้งานของ NI ไม่ว่าจะเป็น PXI Oscilloscope PXI Function Generator PXI DMM PXI RF Analyzer นะครับ เป็นเครื่องมือวัดที่เป็นลักษณะ modular สำหรับตัวข้อดี PXI System นะครับ มันเป็นลักษณะ modular ซึ่งแน่นอนว่าในการใช้แต่ละงานนั้นสามารถถอดเปลี่ยนหรือปรับแต่งให้เหมาะสมกับงานที่จะเอาไปใช้วัดหรือทดสอบได้นะครับ และข้อดีสำคัญต่อมาก็คือตัวระบบนี้ตัวเครื่องมือวัดเองนะครับ จะถูก synchronization โดยสัญญาณ clock ภายในบนตัว chassis PXI นะครับ และถ้าเลือกใช้แพลตฟอร์มนี้ อนาคตสามารถ scalable ในการปรับแต่งตัวเครื่องมือวัดปรับให้เข้ากับงานที่จะวัดได้นะครับ ทีนี้ส่วนต่อมานะครับ ขอพูดตัวแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ของ NI InstrumentStudio นะครับ ว่าตัวนี้มันคืออะไรสำหรับพื้นฐานแล้วก็คือเป็นซอฟต์แวร์ใช้คำว่าฟรีจาก NI นะครับ เพื่อการควบคุมโมดูล PXI ที่เป็นเครื่องมือวัดนะครับ ใช้งานได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมเหมาะสำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นและก็การทดสอบสัญญาณนะครับ ตัวโปรแกรม InstrumentStudio นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึงเวอร์ชัน 2025 Q3 แล้ว ซึ่งสามารถเข้ามาดาวน์โหลดฟรีได้ที่เว็บของ NI นะครับ โดยจะมีให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันเก่าที่สุดก็คือ 2018 จนไปถึง 2025 Q3 ล่าสุดนี้นะครับ โดยการดาวน์โหลดนั้นผู้ใช้งานเองจะต้องทำการสมัคร Account ของ NI ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถคลิกดาวน์โหลดได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเข้าสู่ตัวหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า ณ ตอนนี้ที่ผมกำลังจะ demo มีอุปกรณ์อะไรติดตั้งอยู่บ้างนะครับ เปิดตัว NI Max นะครับ เป็นตัวมอนิเตอร์แสดงตัวอุปกรณ์นะครับ ที่เชื่อมต่อกับระบบอยู่ตอนนี้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับ ตัวระบบนะครับเข้ามาที่ Device and Interface นะครับเพื่อดูว่ามีฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง จากนั้นผมก็จะเห็นตัวอุปกรณ์ที่ไม่ได้ขึ้นสัญลักษณ์กากบาทแต่เป็นสัญลักษณ์ใช้งานอยู่นะครับของตัว PXI 1088 ซึ่งตัวที่ใช้งานอยู่นี้มี controller 8822 นะครับเป็นตัวคอมพิวเตอร์ Windows 11 นะครับที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ ภายในแชสซิสนะครับก็จะมีเครื่องมือ Instrument นะครับตามรายการที่เห็นอยู่นี้เสียบใช้งานอยู่นะครับหลักๆวันนี้ก็จะใช้งานอุปกรณ์ ให้ดูทั้งหมดนะครับแต่จะเริ่มที่ตัว Oscilloscope ก่อนเลยนะครับตัวนี้โอเคหลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับหน้าต่างโปรแกรมมันแล้วแต่เวอร์ชันนะครับจะมีอะไรแจ้งเตือนแต่ว่าทีนี้ผมปิดไปแล้ววิธีเรียกหน้าต่างของเครื่องมือวัดแต่ละตัวขึ้นมานะครับไปที่ตรงนี้แถบด้านบนนะครับก็จะเห็นรายการตัวของโปรแกรมเองที่ layout ไว้นะครับว่ามีอุปกรณ์เครื่องมือวัดตัวไหนบ้างให้ใช้งานนะครับ ขอเริ่มต้นที่ตัว oscilloscope และหน้าต่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าต่างของตัว PXI E 5110 นะครับ โดยตัวโปรแกรมเองมันจะทำการตรวจจับตัวเครื่องมือวัดนะครับในหัวข้อ oscilloscope ที่เรากดมาเนี่ยเองอัตโนมัติว่ามีเครื่องมือวัดประเภทนี้ใช้งานอยู่ไหมนะครับโดยถ้าเรามีหลายโมเดลอยู่ในเครื่องนะครับต้องการจะเปลี่ยนสามารถมาคลิกที่ตัวรูปเฟืองตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการเลือกตัว oscilloscope ที่ต้องการใช้งานนะครับแต่ว่าตัวระบบนี้มีทั้ง2การ์ดที่โมเดลเดียวกันนะครับเสียบอยู่เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละสล็อตนะครับในส่วนถัดมานะครับตัวแสดงผลหลักของหน้าจอ scope นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับในตอนนี้ก็คือแสดง ใช้งาน1 Channel อยู่นะครับโดย scope รุ่นนี้มี Channel ใช้งานทั้งหมด2 Channel นะครับเราสามารถเลือกเปิดปิดได้ ในส่วนของด้านมุมซ้ายบนนะครับจะเป็นส่วนที่เอาไว้ในการเปิดหน้าใช้งาน Instrument ใหม่บันทึก ข้อมูลหรือว่า Capture Data ทั้งหน้าจอตรงนี้นะครับในส่วนทางด้านขวาทั้งหมดจะเป็นรายการที่เอาไว้ใช้สำหรับการ Setting ของตัวเครื่องมือวัดเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการปรับ Time Base การปรับทางด้าน Amplitude เรื่องของ Trigger ต่างๆประเภทต่างๆจะอยู่ทางด้านขวาทั้งหมดเลยลำดับถัดไปนะครับโมเดล PXIE 5413 นะครับในการสร้างสัญญาณให้กับ Oscilloscope ของตัวโมเดลที่กำลังทำอยู่นี่นะครับ ทำการเพิ่ม หน้าต่างตัว Waveform Gen นะครับโอเคตัวโปรแกรมก็จะ detect อัตโนมัตินะครับเป็นรุ่น 5413 ที่อยู่ในสล็อต3นะตอนนี้นะครับตัวโมเดลผมจะทำการลบตัวโมเดลที่2ไปนะครับก็คือเราจะใช้งานแค่ ตัวโมเดลการ์ดเดียวนะครับแบบนี้ ลองจ่ายสัญญาณดูครับตั้ง default นี้เลย โอเค ก็จะเห็น ว่า ตัว scope ได้รับสัญญาณนะครับลองกด auto set ไปทีหนึ่งโอเคสำหรับการแสดงหน้าต่าง measurement นะครับแท็บด้านล่างนี้รายการตรงนี้นะครับเราสามารถ มาใช้งานตรงแท็บที่เกี่ยวกับ measurement ด้านล่างนี้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการ add เพิ่มในส่วนที่ต้องการดูของแต่ละ channel นะครับว่าต้องการพารามิเตอร์ไหนในการดูครับสามารถ เลือกใช้งานดูตรงนี้ได้ ผมจะแสดงรายการนี้นะครับ ก็แค่คลิกเลือกอย่างเดียวนะครับ ก็จะโชว์แบบนี้เลย สามารถปรับย่อขยายส่วนที่ ต้องการแสดงผลมากน้อยได้นะครับ สามารถใช้เมาส์ cursor เลื่อน cursor ได้หมดเลยนะครับ บนหน้าต่างการแสดงผลตัวนี้ นะครับสำหรับเครื่องมือต่อมานะครับ PXIE 5413 Waveform Gen นะครับที่ทำการสร้างสัญญาณให้กับ Oscilloscope เมื่อกี้นี้นะครับทางแถบทางด้านขวานะครับก็จะเป็นการ setting การจ่ายสัญญาณให้กับตัว Oscilloscope นะครับโดยสามารถปรับสัญญาณตามที่อยากใช้งานได้นะครับ ทางด้านตรงนี้ ปรับความถี่ amplitude offset นะครับและปุ่ม on off ในการจ่ายหรือหยุดจ่ายสัญญาณนะครับ บนบริเวณนี้สำหรับด้านบนเป็น main ตัวใหญ่นะครับ ที่เอาไว้ใช้คุม ตัวเครื่องมือวัดตัวนี้ว่าให้ทั้งหมดจ่ายหรือไม่จ่าย ตรงแถบนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้หน้าต่าง Standard ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเลือกเป็น Arbitrary Waveform นะครับ ก็สามารถ Import ไฟล์ลงมาได้นะครับ ซึ่งก็ตามใช้งานเลยแต่ละ Channel สามารถแยกกันได้อิสระนะครับ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวผมจะลองใช้งาน Trigger เบื้องต้นให้ดูนะครับ วิธีการก็คือว่า Oscilloscope นะครับจะเริ่มทำงานได้ก็ต่อเมื่อได้รับ trigger จากตัว function gen ตัวนี้นะครับว่าถ้าเริ่มทำงาน Oscilloscope ถึงจะเริ่มทำงานนะครับโดยการตั้งค่า trigger นะครับของ InstrumentStudio นะครับให้ไปที่ ตรงจุด 3 จุดนี้นะครับ สำหรับตัว Oscilloscope นะครับเราต้องตั้งค่า trigger นะครับตอนนี้มันตั้งimmediate นะครับนั่นก็คือทำทันทีนะครับให้เปลี่ยนเป็น ดิจิตอลนะครับส่วน trigger mode ผมขอเลือกเป็น normal นะครับเพื่อที่จะ แสดงสัญญาณอัปเดตทีละครั้งนะครับเมื่อเจอสัญญาณ โดยซอสนะครับบนตัว PXI Chassis นะครับมันจะมีการแชร์ trigger กันนะครับอยู่ที่ tick 0นะครับถึง tick ที่ 7 ตัว Oscilloscope ผมจะเลือกเป็น tick 0นะครับที่เป็นของ function gen นะครับต่อไปตั้งค่าของ function gen นะครับตัว trigger ของ function gen เองก็ ตั้งที่ Channel 0นะครับหรือ Channel ที่ 1 ตอนนี้ที่กำลังใช้งานอยู่ นะครับโดยการตั้งค่าเมื่อตัว function gen เริ่มทำงานนะครับ ก็ให้ทำการส่ง trigger ไปยังตัว Chassis Trigger 0นะครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้ลองมาดูนะครับ ลองปรับสัญญาณเป็น เอาเป็น square นะครับ จากนั้นทำการ run ตัว function gen ต้องตั้งเป็นซิงเกิลโอเค จากนั้น oscilloscope นะครับ ก็จะเข้าสู่ กระบวนการรอ trigger นะครับ รอสัญญาณ trigger จากนั้นมาสั่งใหม่ที่ตัว function gen นะครับ ตัว scope ก็จะเริ่มอัปเดตสัญญาณนะครับ เพราะว่าได้รับ trigger จากตัวจ่ายสัญญาณ ทีนี้ลองปรับเป็นสัญญาณรูปแบบอื่นนะครับ เป็นรูปแบบไซน์ เปิดปิดใหม่นะครับ ก็จะส่ง trigger มาใหม่นะครับ เราต้องตั้งเป็นซิงเกิล โอเค เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งมันยังไม่อัตโนมัตินะครับ เรามาตั้ง โอเค ตอนนี้พร้อมรันแล้วนะครับ ก็ตั้งเป็น sine wave นะครับ จากนั้นก็ตั้งเป็น อย่างอื่นนะครับ สัญญาณรูปแบบอื่นนะครับ ลองกดอัปเดต ก็มานะครับ scope ก็จะเปลี่ยนเมื่อได้รับ trigger นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าหน้าต่างเนี่ยมันต้องสลับแท็บอย่างนี้เราสามารถ ตั้ง layout นะครับ add layout รวมลงไปได้นะครับ เป็นในหน้าต่างเดียวมีเครื่องมือวัดถึง 2 ตัวนะครับ หรือจะแยกแท็บ ลอยแบบนี้ก็ได้นะครับ แยกแท็บลอย ใส่สลับคืนเข้าไปได้นะครับ โอเค ลองมาดูที่ manual layout นะครับ ว่าเราจะใช้งานตัวเครื่องมือวัดตัวไหนบ้างนะครับ นี่ก็เป็นการรวมตัว 2 เครื่องมือวัดนะครับ มันก็จะรวมกันลักษณะแบบนี้ กดปิดไปครับ ในส่วนถัดมานะครับจะลองบันทึกผลนะครับของสัญญาณที่กำลังวัดอยู่ณขณะนี้นะครับ โดยไปที่ตัวปุ่มทางด้านซ้ายบนนะครับ ตัว Capture Data ตัวนี้นะครับเมื่อกด1ครั้งมันก็จะ generate เป็นไฟล์ TDMS แล้วก็ได้รูปภาพมานะครับ ซึ่งรูปภาพนี้ ก็จะเป็นทั้งหน้าจอนะครับ เป็นรูปภาพทั้งหน้าจอเหมือนกับ print screen ตัวหน้าจอโปรแกรมมาว่าเรา setting ตั้งค่าอะไรมานะครับ ส่วนไฟล์ TDMS ก็จะมี Data ข้อมูลอยู่ในนี้นะครับ เป็น Data ของตัวสัญญาณที่วัดอยู่ สามารถเปิดไปดูไฟล์ location นะครับที่บันทึกไว้ได้นะครับ เมื่อพูดถึงการบันทึกข้อมูลจากตัวโปรแกรมเมื่อกี้นี้นะครับ รูปแบบไฟล์ CSV เนี่ยจะเป็นลักษณะข้อความธรรมดาที่คั่นข้อมูลนะครับ แต่ละข้อมูลด้วยเครื่องหมายจุลภาค ข้อดีของ CSV ก็เปิดใช้งานง่ายนะครับ ทุกโปรแกรมเนี่ยสามารถเปิดได้ไม่ว่าจะเป็น Excel Google Sheet นะครับหรือว่า Text Editor เนี่ยก็สามารถเปิดตัวไฟล์ CSV ได้ ซึ่งการใช้งาน CSV ก็จะเหมาะกับงานที่ต้องการแชร์ข้อมูลทั่วไปนะครับหรือต้องการทำรายงานที่มันไม่ซับซ้อนหรือว่ารวดเร็วนะครับก็จะเลือกใช้ CSV ได้ แต่ข้อเสียของ CSV เนี่ยมันจะไม่รองรับ Metadata นะครับ เพราะว่าถ้าข้อมูลเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับ ตัว CSV เองเนี่ยมันก็จะเปิดช้าหรือว่ากินหน่วยความจำมากขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับ รูปแบบไฟล์ TDMS เนี่ยหรือว่าย่อมาจาก Technical Data Management Streaming นะครับ เป็นรูปแบบเฉพาะทางของ NI นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการเก็บข้อมูลทางด้านงาน วัดที่มีปริมาณข้อมูลมากๆนะครับ หรือว่าข้อมูลที่มีลักษณะขนาดใหญ่นะครับ รองรับโครงสร้างของข้อมูลแบบ Group Channel แล้วก็ Property นะครับ ซึ่งสามารถเก็บในรูปแบบ Metadata ได้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยวัด Sample Rate Time Stamp นะครับ ก็จะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในไฟล์ตรงนี้ครบถ้วนนะครับ ซึ่งข้อดีของ TDMS แน่นอนครับ มันจะต้องอ่านเร็ว แล้วก็มีความเสถียรเมื่อต้องการเก็บข้อมูลหลายล้าน sample ขึ้นไปนะครับ มันจะเหมาะมาก โดยส่วนใหญ่แล้วจะเอามาใช้งานร่วมกับโปรแกรมตัว LabVIEW DIADEM เพราะว่ามันเอาไว้เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถเปิดกับโปรแกรมทั่วไปได้โดยตรงๆนะครับ อาจจะต้องใช้ตัวอ่านตัว TDMS เฉพาะทางนะครับสำหรับ InstrumentStudio 2025 ล่าสุดนี้นะครับ มีฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ กับเครื่องมือวัดหลาย ๆ ตัว ในการกำหนดให้ทำงานแบบ Sequence ได้นะครับ ซึ่งสามารถ Export สคริปต์เหล่านี้เอาไปให้กับโปรแกรมอย่าง TestStand หรือให้กับโปรแกรม LabVIEW โดยที่เราดึง config หรือการ setting sequence นะครับ เป็นรูปแบบไฟล์รูปแบบหนึ่งเก็บเอาไว้ เราไม่ต้องทำการเขียนโปรแกรมเพื่อกำหนดพารามิเตอร์ของตัวเครื่องมือวัดแต่ละตัวทั้งหมดนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้กำหนด config เหล่านั้น แล้วโยนไฟล์ตรงนั้นเข้าไปที่โปรแกรมมันจะอัตโนมัติค้นหาให้นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม